บอก ไม่ดูตรงนี้ดูตรงปากแม่ ไม่ห่วงอย่าบอกว่าห่วงนะเฮ้ยนั่นไง เดี๋ยวหนูทำยายดิหนูทำยายดิหนูทำยาย
กัด กัด
นี่นะ
ใครแม่จุ๊บพ่อเหรอ
แม่จุ๊บพ่อเหรอลูก จุ๊บนะไม่ใช่กัดนะแม่จุ๊บพ่อ โอเคไหม
กัดเลย
กัด กัดกัด
พ่อกัดหน่อยพ่อกัดแม่หน่อย พ่อกัดแม่หน่อย
<laughs> เกิน เจ็บด้วย
เจ็บเลย
เจ็บเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเลย
เจ็บ อย่านะไม่เอาไม่เอาบอกแม่บอกพ่อก่อน ไม่เอานะเจ็บนะแม่เจ็บนะ บอกก่อน ไม่เอานะเจ็บนะ ไม่เอานะคะอย่ากัดกันนะ
เออ อัน เอาเอาเบเหรอเบ
หอมกันนะบอกก่อน ต้องหอมกันอย่างนี้นะเข้าใจไหมอย่างเงี้ยเอายายหอมยายที่หอมยาย
กัด
<laughs>
มันมาเลียนแบบเร็วแท้
เออ
อะไรนะลูกอย่างก่อน อย่างก่อนเลย
เอามาหอมหอมหอม
อย่าง อะไรนะ
กัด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 พ่อนะ
อ๋อ นั่นนะ
เพชรอะไรนะลูกเพชรพูดอะไร ฟังออกไหมเพชรพูดอะไร ฟังไม่ออก
จะมานะ
ได้ยินนะอย่า
เอาเอาเอา
นะ โอ้มันเข้าเกียร์เจ้าแล้วนะ
ไปนะ เอ๋
พลอยดูพลอย
มาอยู่กับมาหาแม่ไหม มาหาแม่หน่อยมา
เอาดีๆแล้ว
หาแม่หน่อยได้คุยกับแม่
คุยกับแม่ไป
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพชรมาก่อนนะ เพชรมาก่อนนะ
อืม มันมีคนเบิ่งสวยก็โอนละเวงอยู่เด้
เอาหมดแล้วเหรอลูก นี่ไงเพชรมาแล้วเดี๋ยวพ่อดูแม่กับพ่อทำอะไรกันนะดูนะ
อุ้ย
นั่นน่ะ ดูนะ
อุ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กล้องเลยก่อนเห็นไหม
นั่นแหละ
เนี่ย บอกดู